วันนี้ฟันเฟืองมีเรื่องมาเล่า กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมทางบ้าน ทางคอนโด ทางโรงเรียน ทางออฟฟิศ หรือว่าจะเป็นอีกทุกๆทางไหนก็ได้ที่รับชมคลิปของเราอยู่ครับ ในคลิปนี้เนี่ยซีรีส์ฟันเฟืองมาเล่าเรื่องฟุตบอลของเรา มีเรื่องจากประสบการณ์ชีวิตจริงของคนจริง ๆ ที่แอดได้พูดคุยกันมา จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ เรื่องนี้เนี่ยผมหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้น้องๆ และเพื่อนๆนักฟุตบอลวัยเยาว์หลายคนที่กำลังเดินตามความฝันในเส้นทางอาชีพลูกหนังกันอยู่นะครับ โดยที่ในเรื่องนี้เนี่ยทางฟันเฟืองเรื่องบอลเด็กของเรา ต้องขออนุญาตสงวนสิทธิ์การใช้ชื่อจริงของเจ้าตัวไว้เพื่อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของเจ้าของเรื่องนะครับ ทางเพจของเราจึงจะขออนุญาตเรียกพระเอกในเรื่องนี้ว่าคุณบีกันครับผม เรื่องมีอยู่ว่า ผมเองได้รู้จักได้พบกับคุณบีมาเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นเขายังเป็นเด็กตัวน้อยตัวเล็กที่รักและชื่นชอบในการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมาก เขามีความฝันเหมือนเพื่อนๆหลายคน นั่นคือเขาอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เขาตั้งใจไว้ว่าสักวันหนึ่ง เขาเองต้องเติบโตไปเป็นนักฟุตบอลที่โด่งดังและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่ง ในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลกันครับ แต่ในโลกของความเป็นจริงนั้น คุณบีเองหรือเด็กชายบีณตอนนั้น อาจไม่ได้เป็นเด็กที่เก่ง ไม่ได้มีความสามารถที่โดดเด่น หรือไม่ได้มีพรสวรรค์เท่าไหร่นัก เมื่อเทียบกับเพื่อนๆคนอื่นในทีมของเขาครับ ส่วนในเรื่องของความมุ่งมั่น ความพยายาม ก็เรียกได้ว่าไม่ได้โดดเด่นเหนือคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้น้อยจนดูน่าเกลียดครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยคุณบีเองก็ไม่เคยห่างหายจากการฝึกซ้อมและการเล่นฟุตบอลไปเลยครับ ในช่วงตอนยังเป็นเด็กคุณบีเป็นได้เพียงตัวสำรองเสียส่วนใหญ่ครับ ถ้าพูดตรงๆก็คือฝีเท้าของคุณบีนั้น สู้เพื่อนๆส่วนใหญ่ในทีมยังไม่ได้ครับ เรียกได้ว่าอยู่ลำดับท้ายๆในทีมได้เลย จะไปคัดตัวที่ไหนก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่เข้าตาโค้ช ในขณะที่เพื่อนๆต่างๆ ในทีมของคุณบี เริ่มค่อยๆ ได้ย้ายเข้าไปอยู่กับสังกัดสโมสรใหญ่ๆบ้าง ได้เข้าไปร่วมทีมในโรงเรียนใหญ่ๆบ้าง เพื่อนๆของเขาเริ่มผ่านการคัดตัวไปในระดับที่สูงขึ้นทีละคนสองคน ในขณะที่คุณบียังคงอยู่ที่เดิมกับทีมเดิมครับ แต่โชคดีนะครับ ที่คุณบีเองมีครอบครัวที่อบอุ่นคอยให้กำลังใจมาตลอด คุณพ่อคุณแม่ของคุณบีนั้นคอยสนับสนุนคุณบีทุกๆทาง ในด้านที่ผู้ปกครองควรจะทำซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือกำลังใจและความเชื่อมั่นที่บีนั้นไม่เคยขาดจากพ่อแม่เลยครับ แม้ในวันที่แย่ วันที่เขาเริ่มกังวลในการต้องตามหลังเพื่อนๆร่วมทีมไปหลายก้าวไปคัดตัวที่ไหนก็ล้มเหลว เหมือนไม่มีใครเชื่อมั่นในความสามารถของเขาเลย แต่กำลังใจและความเชื่อมั่นจากครอบครัวนั้นทำให้บียังคงก้าวเดินในเส้นทางฟุตบอล และพยายามต่ออย่างไม่ท้อแท้ครับ ที่สุดแล้วหลายปีต่อมา เขาผ่านการคัดเลือกเข้าสู่ทีมระดับกลางทีมหนึ่งจนได้ครับ ซึ่งแม้ว่ามันจะยังไม่ใช่ทีมใหญ่ที่เต็มไปด้วยนักกีฬาจากโรงเรียนดังๆ โปรไฟล์สูงๆ แต่อย่างน้อยๆ ก้าวนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นอันแสนสำคัญของโอกาสที่เขาจะได้รับในต่อๆไปครับ โอกาสในครั้งนี้ทำให้เขาได้รู้ว่ายังมีคนที่เชื่อมั่นในตัวเขา และมองเห็นความสามารถของเขาอยู่ ตราบใดที่เขายังไม่ลดละความพยายามของเขาครับ หลายปีในทีมนั้น คุณบีได้เอาชนะใจตัวเอง เขาอดทน มุ่งมั่นในการฝึกซ้อม เขาทำทุกอย่างที่โค้ชบอกเพื่อพัฒนาตัวเอง ในขณะที่ครอบครัวของคุณบียังคอยเอาใจใส่และให้กำลังใจอยู่เสมอมา ในช่วงเวลาเดียวกัน เพื่อนๆของบีหลายคนที่เคยประสบความสำเร็จไปก่อนเขา บางคนเริ่มเดินหลงไปในเส้นทางที่ผิด หลายคนที่ได้รับการคัดตัวเข้าไปอยู่ในสโมสรใหญ่ๆก่อนคุณบี เริ่มประสบพบเจอกับกับดักสิ่งยั่วยวนใจต่างๆ ในชีวิตวัยหนุ่ม อบายมุขทั้งหลายแหล่ที่เข้ามาในช่วงวัยรุ่น บางคนก็โชคร้ายจากอาการบาดเจ็บบ้าง โชคร้ายจากปัญหาการเมืองภายในสโมสรบ้าง ทำให้ต้องล้มหายตายจากออกไปจากเส้นทางฟุตบอลครับ เพื่อนๆของบีหลายคนที่ประสบความสำเร็จไปก่อนเขา หลายคนต้องเลิกเล่น หลายคนต้องหยุดเส้นทางของตัวเองก่อนวัยอันควรด้วยซ้ำครับ ในขณะที่บีเองยังคงสู้ต่อ และหลังจากนั้นมาในวันหนึ่งบีเองก็ได้ฝ่าฟันมาจนถึงจุดหมายปลายทาง ซึ่งเป็นความฝันในวัยเด็กของเขา ในที่สุดเขาก็ทำมันได้ครับ คุณบีได้รับการเซ็นสัญญาจากสโมสรระดับใหญ่ในประเทศ และได้รับการไว้วางใจจากผู้ฝึกสอน ให้เข้าไปเป็นกำลังหลักในสโมสรแห่งนั้นครับ แม้ว่าคุณบียังมีบททดสอบให้พิสูจน์ตัวเองอีกมากมายก็ตามในเวทีฟุตบอลอาชีพ แต่เรื่องราวและเส้นทางของคุณบีที่ก้าวมาถึงปัจจุบันนั้น จากเด็กปลายแถวในวันวาน จากเด็กที่ไม่มีใครสนใจในฝีมือ จากเด็กที่เพื่อนๆร่วมทีมประสบความสำเร็จไปก่อนหน้าเขาจนหมด ในวันนี้คุณบีได้เดินทางมาถึงเป้าหมายที่เขาฝันไว้ ในขณะที่เพื่อนๆหลายคนที่เคยถูกมองว่าเก่งกว่าเขาในวัยเด็ก ต่างค่อยๆลดการพัฒนาตัวเองลงไป จนหายไปจากเส้นทางฟุตบอลครับ ก็เนี่ยแหละครับ ฟุตบอลเป็นเกมยาวๆครับ อย่าตัดสินอะไรแค่ในระยะสั้น สิ่งที่เราเห็นในวันนี้อาจไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นในวันข้างหน้า ขอเพียงคุณมีหัวใจที่แข็งแกร่งและไม่ยอมแพ้ ทุกคนยังมีโอกาสเสมอ เช่นเดียวกับคุณบี และคุณเองก็เช่นกันครับ ขอให้น้องๆและเพื่อนๆทุกคน อย่ายอมแพ้กับความล้มเหลว และมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆและน้องๆนักฟุตบอลทุกคนเดินไปถึงเป้าหมายตามที่ตัวเองเคยฝันไว้นะครับ วันนี้ฟันเฟืองเรื่องบอลเด็ก ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน ขอบคุณครับ